เต็มข้างใน พรุ่งนี้ค่อยเริ่มทำแผลนะคะทำแผลเช้าเย็นเนาะแผลก็อยู่ตรงนี้อย่างที่บอก ตรงนี้เอา cotton bud ชุบน้ำยาก็แตะเข้าไปที่แผลเบาๆโชกๆแล้วก็ ต่อไปก็ประคบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็กินยานะคะ อันนี้หลังทำเสร็จเนาะ
หลังทำเสร็จทันทีเลย
น้องอะไรเอ่ย
น้องแบม
น้องแบมเนาะน้องแบมตามพี่สาวมานะคะพี่สาวแท้ๆทำไปก็เลยแนะนำเนาะ อันนี้เรา ใส่เป็น mantis super premium นะคะน้องแบมตอนแรกตรงนี้จะไม่มีเลยสันจะเว้าเนาะอันนี้เราทำให้สันเต็มนะคะแล้วเราใส่ซิลิโคนมาจนถึงนี้เนาะโคนก็จะไม่ลอยสังเกตนะเดี๋ยวหมอจะแขวนให้ดู มันจะแน่นเนาะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น slope ไปพุ่งเนาะ ให้ดูรูปก่อนทำซิ
นี่คือรูปก่อนทำนะครับ
ก่อนทำก็จะ
น้อง
บริเวณสันนี้จะเว้าไปเลยเนาะนี้สันก็จะเต็มขึ้นมานะคะ
ใช่ ก็ส่วนใหญ่เคสที่นี่หลังทำก็จะไม่มีรอยเขียวช้ำเลยนะครับจะเห็นว่าคุณหมอเนี่ยค่อนข้างจะมือเบานะครับ นี่คุณหมอออกแบบทรงให้เป็นทรงแมนทิสบาร์บี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเสริมธรรมดานะคะไม่ได้มี option เพิ่มนะในการเสริมซิลิโคนธรรมดานะคะแต่เราก็จะมีการตะไบฮัมเนาะแล้วก็ตกแต่งปลายให้นะคะแต่อันนี้จะไม่ได้มีการลองเนื้อเยื่อเนาะเพราะว่าของน้องเขาก็ยังอายุน้อยอยู่เนาะ
ปรับฐานให้น้องด้วย
แล้วก็เนื้อยัง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
19
เยอะเดี๋ยวก็สร้างขึ้นมาอีกเยอะเนาะอายุยังไม่เยอะเนาะไม่ต้องลองก็ได้นะคะ
อายุ19เองเนาะ
เผื่ออีก10 ปีเบื่อทรงแล้วก็เปลี่ยนได้เนาะทำไปก่อนให้อยู่ได้สัก10 ปีเดี๋ยวอีกหน่อยก็เบื่อเชื่อสิ
เดี๋ยวดู
ทำงานแล้ว
ด้านหน้าตรงนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับ น้องตอนแรกก่อนทำจะหน้ากลมๆนิดนึงตอนนี้ปลายถูกยกขึ้นมานะครับแล้วก็สันจะเห็นชัดเจนมากเลย นะครับก็สถานีต่อไปอาจจะเป็นคางก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวรอเรียนจบก่อนนะครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นแรกแล้วเอ่ย
ปี 2
ปี2อยู่มาจากไหนครับวันนี้
โคราชค่ะ
เดินทางมาจากโคราชเลยมาทำกับคุณหมอโดยตรง
ค่ะ
อ๋อคือรู้จักคุณหมอได้ยังไงครับ
พี่แนะนำค่ะ
พี่แนะนำเนาะ คือพี่สาวทำกับที่ Banana Clinic ไปเมื่อ2 ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ หนูโตแล้วหนูพร้อมจะสวยแล้วก็เลย ตามคุณหมอกล้วยมาทำกับคุณหมอกล้วยเนาะ
เนาะ
ปลายสวยมากเลย เห็นไหมครับ
แต่ของน้องเขาจะทำยากนิดนึงพอเราเสาะเข้าไปข้างในมันจะดูเป็นแน่นๆเนาะมันไม่แบบ smooth เท่าไหร่เนาะเราก็เลยต้องแบบ ปรับโครงจมูกเนาะเพื่อที่ให้ใส่ซิลิโคนเข้าไปได้นะคะ
สวยเข้ากับหน้ามากเลยครับคุณหมอ อันนี้เป็นทรงแมนทิสบาร์บี้
แต่น้องเขาเก่งนะคะเขาไม่กลัวอะไรเลยนะ
ไม่เจ็บเลย เจ็บไหมคุณหมอฉีดยา
เตรียมตัวมาพร้อมเตรียมตัวมาดีมาก
ไม่ค่ะ
ออกมาจากโคราชตั้งแต่6 โมงเช้านะครับเพื่อจะมา สวยวันนี้รอมานานแล้วเนาะตั้งแต่พี่หน้าเปลี่ยนใช่ไหม
หลังจากทำเราจะฉีดยาลดบวมให้ฟรีนะคะแล้วก็จะมีชุดทำแผลให้เนาะมียาให้ครบนะคะ แล้วก็ที่นี่จะให้ตัดไหมประมาณ 3 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่าแผลจะได้ติดดีเนาะ เวลาตัดแผลจะได้ไม่แฉะ แล้วก็บางทีอาจจะไม่เหลือไหมเนาะ อาจจะเหลือแค่เส้นเดียว เวลาตัดจะได้ไม่เจ็บนะคะ แล้วเราจะบล็อกจมูกไว้นะ 7 วันนะคะ แล้วก
5 ถึง 7 วัน็ใช่ไหมครับหมอ
ใช่ ถ้าใครแพ้หรือคันก็ถอดออกนะ เพราะว่ามีบางคนที่แพ้พลาสเตอร์นะคะ
คุณรักกันเมื่อยังมีลมหายใจถามว่างานแก้เท่าไหร่คะ
งานแก้ก็ถ้าเป็นซิลิโคน super premium ก็ 29,000 บาทนะคะ
900 ช่วงนี้มีโปรด้วยนะครับถ้าเกิดใครจองช่วงนี้ก็เดี๋ยวสอบถามทาง inbox ได้เลยนะ
มีโปรส่วนลดส่วนแถมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ รู้สึกยังไงบ้างครับหลังทำทันทีเห็นรูปตัวเองยัง
ยังชาปากอยู่เนาะน้องพูดไม่ค่อยชัด
พูดไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยคุ้นหน้าตัวเอง
เดี๋ยวรอรัดแกนก็สวยนะคะ อันนี้จะปลอดภัยนะ ปลายจะไม่พอดีไม่ทะลุนะ เพราะหมอเราไปให้มันบางพอดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะไม่ลอย ใครที่มีปัญหาโคนลอย <laughs> อยากมาแก้เราก็จะแก้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเทคนิคนิดหนึ่งที่ทำให้โคนไม่ลอยนะคะ
โอเค โอเค อยากให้น้องแบมฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจมาเสริมจมูกช่วงนี้บ้างครับ
ค่ะก็คุณหมอมือเบามากเลยค่ะตัดสินใจมาได้เลยนะคะ
โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วงนี้ถ้าเผื่อใครกดแชร์ก็จะมีวิตามินผิวออร่าไวท์เอ็กซ์ต้ามอบให้ด้วยนะครับโอเคไงขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนหลังจากที่เข้าทรงแล้ววันน้องแบมมาตัดไหมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวทำรูป before after ส่งให้ในไลน์อีกทีหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณครับ